7 เหตุผลหลักที่ INFJ มักโสดกว่า type อื่นๆ มีเหตุผลด้วยกันอะไรบ้าง ไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องเต้ย INFJ ไว้ด้วยนะคะ ข้อที่ 1 นะ INFJ นะคะ ต้องการความสัมพันธ์แบบลึกซึ้ง ไม่ใช่แบบผิวเผิน ไม่สนใจความรักแบบฉาบฉวย หรือความสัมพันธ์ที่แบบเหงาแล้วมีใครก็ได้ ถ้าสมมติว่าคุยคุยไปแล้ว INFJ ไม่รู้สึกว่าเชื่อมโยงบางอย่างกับบุคคลนั้นได้ เขาก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า 2. INFJ มักมองเห็นความซับซ้อนของคน INFJ เป็นคนที่ค่อนข้างอ่านคนเก่งมาก จนบางครั้งนะคะ แค่คุยแป๊บเดียวแล้ว INFJ เนี่ยไม่รู้สึกสัมผัสได้ถึงความจริงใจ หรือความสัมพันธ์ในระยะยาวกับบุคคลนั้น INFJ นะคะก็จะเลือกที่จะปิดประตูตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย ที่ 3 INFJ กลัวการเสียใจลึกๆ แม้จะไม่พูดมันออกมา เป็นคนที่อ่อนไหวกับความรู้สึกมาก ถ้าเคยผิดหวังก็มักจะเก็บไว้ในใจ และก็ใช้เวลาฟื้นฟูนานมาก จึงเลือกที่จะปิดใจเพื่อปกป้องตัวเอง ข้อที่ 4 INFJ ตั้งมาตรฐานสูง มองหาคู่ชีวิตที่มีคุณภาพทั้งจิตใจ ความคิด และค่านิยมทำให้รู้สึกว่ายังไม่เจอคนที่ใช่สักที ข้อที่ 5 INFJ จะโฟกัสการเติบโตของตัวเองก่อน มักจะอยากเป็นคนที่ดีพอก่อนที่จะให้หัวใจใครทำให้บางช่วงชีวิตนะคะ เลือกโฟกัสงานพัฒนาตัวเอง หรือค้นหาความหมายของการมีชีวิตมากกว่าการหาคู่ 6 ไม่แสดงออกว่าตัวเองต้องการความรัก แม้จะอยากมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆ แต่ INFJ ก็จะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกตรงๆ คนที่เข้ามาจีบนะคะ ก็เลยจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เธอสนใจฉันจริงหรือเปล่าเนี่ย เธอสนใจฉันอยู่ไหมนะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 7 อยู่คนเดียวก็มีความสุขเหมือนกันนะ INFJ นะคะ มีโลกส่วนตัวสูงมาก และรู้วิธีดูแลหัวใจตัวเอง ไม่ได้เหงาง่าย และไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีแฟนถึงจะมีคุณค่าสำหรับใครที่เป็น INFJ แล้วโสดอยู่บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะ